ผู้เล่นคนต่อไปเสกสิทธิ์ศรีใสสิริโชติ ชื่อเล่นจับอายุ สี่สิบ ปี ผลงานอดีตผู้เล่นแชมป์ซีเกมสองสมัย อดีตผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาอายุ สามสิบเอ็ด ปีสวมเสื้อหมายเลขสองผลงานแชมป์ฟินครับจากชัยภูมิ ชื่อเล่นอุเป็นคนจังหวัดภูเก็ตบ้านเรา ชื่อเล่นตังตำแหน่งกองกลางกราบขวาเป็นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของ เอฟซี และก็รองประธานสโมสร
เรา ผมมั่นใจนะครับว่า พวกเราติดตามผลงาน ของ
ฟุตบอลซีซั่นใหม่มอบไปกับสโมสรประธานสโมสร เอฟซีภูเก็ตครับขอเสียงปรบมือ
ประพจน์ดิษสมศรีนะครับเป็นสุทัศน์อ้นทองนะครับของ
หมายเลขหกณัฐพรพันธ์ฤทธิ์
เอฟ ซี ภูเก็ตครับให้ไปที่โทนี่คาริโอเปิดเตะติดจังหวะนี้ครับแล้ว มาเข้าทางโคเน่อาดาม่าครับ ลุยไปเองในกรอบเขตโทษเปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้เข้าประตูไปเรียบร้อยให้กับทางด้าน เอฟ ซี วิ่งขึ้นไปก่อนแล้วดัสกรให้กับทางด้านธีรศิลป์หลุดเข้าไปครับจังหวะนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหต้องชมเลยนะครับ โทนี่คาริโอทุ่มไกลไปเลยครับอ้าวบอลตกแล้วจังหวะนี้ธีรศิลป์แดงดาได้มงแล้วเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง
เดิมนะครับ
ดัสกรเรียกเพื่อนให้เข้ามาจุดนัดพบครับเปิดเข้าไปจังหวะนี้ได้โมงเต็มๆเลยครับสามประตูต่อหนึ่งดานโนเซียก้าครับทำบอลมาถึงกรพรมจรุนพงษ์จ่ายขึ้นไปครับนิรันดร์พันพร้อมนิรันดร์พันและยิงจังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อสองครับนิรันดร์พันทองครับ
โอ้โห
ยิงให้กับ เอฟ ซี ภูเก็ตไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับนาทีที่เจ็ดสิบห้ากองเชียร์ได้เฮเลยครับ